อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นายแพทย์สุภกิจสิริรักษ์ค่ะเขาก็ได้มีการแถลงเฝ้าระวังสายพันธุ์โควิด สิบเก้า นะคะบอกว่าจากการเฝ้าระวังในช่วงวันที่ สองถึงแปด กรกฎาคมที่ผ่านมามีกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบ ตัวอย่างด้วยกัน
ค่ะ
พบว่ามีสายพันธุ์โอมิครอนนะคะ บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า รวมกันแล้วเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งก็คือ สองร้อยแปดสิบ ราย
อืม
มีตัวอย่าง ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะพบว่าเป็นสายพันธุ์ บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า สองร้อยแปดสิบ รายก็คือเรียกว่าพบกันกว่าครึ่งเลยทีเดียวแล้วก็ยังพบสัดส่วนของผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศตอนนี้ ก็ยัง
สูงนะ
สูงนะทรงตัวนะคะ
ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ราวๆ สาม สัปดาห์ติดต่อกันส่วนในประเทศค่ะพื้นที่กรุงเทพมหานครที่พบ บี เอ จุด สี่ และ บี เอ จุด ห้า ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละสัปดาห์จาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็น สิบห้า เอ่อ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนภูมิภาคก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาจาก หกเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเจ็ด เป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะถือว่า
แพร่เร็วนะ
เอ่อสายพันธุ์นี้ก็ค่อนข้างแพร่เร็วแพร่เร็วนะคะแต่ว่าความ
แพร่เร็ว ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้แซง บี เอ จุด สอง กับ บี เอ จุด หนึ่งมากนะนะคะก็ขอให้อย่าตื่นตระหนกนะ
อืม ค่ะ
คนส่วนมากหวานก็คิดว่าเขาก็ไม่ได้กลัวกันขนาดนั้นละเพราะว่า
อืม ไม่กลัวเพราะว่า
เศรษฐกิจไงมันต้องไปต่อแล้ว
เชื่อว่า ใช่ค่ะมันต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ แต่ว่าทุกคนก็
ใช่ค่ะ ต้องระวังตัว
ส่วนใหญ่ก็ฉีดวัคซีนมาแล้วด้วยนะคะ
ใช
สองสามเข็มมาแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าสามารถเดิน
่ ค่ะ
เดินต่อไปได้แต่ว่าต้อง
ใช่แล้วเขาก็ระวังตัวเองไงหน้ากาก
ต้องระวังตัวเองเข้าไว้แค่นั้นแหละอืม
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของเอ่อโรคเอ่อในส่วนของโรคโควิด สิบเก้า นะคะที่มีสายพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมา บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดแล้วก็ระมัดระวังตัวเองอย่าตื่นตระหนกแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วนะนะคะตามที่เราปกตินี่แหละที่ทำทำกันเนี่ยแหละนะคะ
ใช่ค่ะ อืม